สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อสวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องน้องโพเงินนะครับผม อันนี้น้องโพก็จะเดินทางไปที่อำเภอพยัคฆ์นะครับ แต่มาหยุดกลางคันนะครับแม่แม่เพื่อมาดูอะไรครับแม่แม่ป่าหญ้าที่คุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญแม่พระนะครับผมของช้างนะครับผมท่านได้ซื้อให้น้องโพได้กินนะครับแม่แม่พามาเดินดู ดูครับลูกชายแม่แม่ลงรถแล้วนะครับ เพื่อจะไปดูเดินดูแปลงหญ้าตัวเองนะครับแม่แม่มีใครมาลักตัดของผมไหมเนาะเพราะว่าอยู่ติดสี่เลนด้วยนะครับแม่แม่ครับผมวันนี้เราก็มาสองคนนะครับ น้องเบียร์ไม่ได้มานะครับแม่แม่วันนี้พาแม่แม่มาดูแปลงหญ้านะครับผมดูครับกินหญ้ารอนะครับผมเอาสวัสดีครับสวัสดีครับแม่แม่ก่อนเร็วนี่เดี๋ยวพาแม่แม่ไปดูครับผมนี่ครับป่าหญ้าผมครับผมนี่ครับแม่แม่ครับผม ตอนนี้กำลังงามเลยนะครับ ดูนะครับแม่แม่ครับผม มาดูขอซิมก่อนได้ไหมขอซิมก่อนครับ สักอุ้ยมึงครับขอซิมแล้วครับขอกินก่อนได้บ่ครับบอกหล่ามาขอซิมแปลงหญ้าก่อนเด้อครับแม่แม่ครับนี่นะครับแม่แม่เริ่มจากจุดนี้นะครับผมเราจะพาแม่แม่เดินดูนะครับผมบริเวณที่เราซื้อนะครับผมอุ้ยน้องโพคงจะถูกใจนะครับ เห็นแปลงหญ้าตัวเองแล้วนะครับผม ทีแรกก็ว่าจะเอาไว้พันด้วยนะครับแม่แม่แต่ตอนนี้ผมว่ามันหญ้ามันหายากเราก็จะเริ่มตัดไปเรื่อยๆเนาะพันเราก็จะหาซื้อเอานะครับแม่แม่ครับผม นี่ ดูครับเดินดูครับพาแม่แม่เดินดูหน่อยเร็วน้องโพย นี่นะครับผม เดินดูก็ ป่าก็ใหญ่พอสมควรนะครับแม่แม่ครับผม ดูครับแม่แม่อุ้ยหญ้ากำลังถ่วมหัว พอดีเลยครับผม มา ครั้งนี้อาจไปไม่มีใครตัดนะครับแม่แม่ เพราะว่าตอนนั้นเขาเลี้ยงตั๊กแตนเยอะเขามาลักตัดไปให้ตั๊กแตนนะครับแต่ตอนนี้นี่ อุ้ยอย่างงามครับครับผม งามไม่ดี ปะพ่อปะ นี่ครับ อุ้ยกำลังเขียวขจีเลยระวังไฟเด้อ เราเอาให้เจ้าของที่เอาหนามมาล้อมไว้นะครับแม่แม่กลัวเขาลักตัดนะครับผม นี่มันครับผม เออถ่วมถ่วมหลังน้องโพ่แล้วครับนี่เขียวขจีเลยนะครับผม ก็ต้องขอบพระคุณนะครับแม่เวฟนะครับผม ก็ขอให้แม่เวฟสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับผมคิดดังหวังสิ่งใดก็ ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนานะครับผม นี่มาดูครับรอยใครมาตัดนี่รอยน้องเบียร์ ตัดไปรถหนึ่งแล้วนะครับผม นี่ก็เป็นฝั่งทางนี้นะครับแม่แม่ หญ้าหญ้ากำลังเริ่มงามเลยครับผม เดี๋ยวพาแม่แม่อ้อมไปทั้งบุญ ไปเลย มาดูแปลงหญ้ามาเดินดู ตรวจดูแปลงหญ้านะครับว่ามันงามบ่พ่อตัดยังนะครับคนนี้ก็ไม่ได้มาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับผม นี่ครับผม ป่า ใหญ่ล้อมรอบด้วยหญ้า อันนี้ห้อยง่วมาลักกินหม้อ วัว สงสัยวัวฝั่งนี้จะมาลักกินหญ้าน้องภูแล้วนะครับแม่แม่ครับผม ครับแม่แม่ครับหญ้ากำลังงามเลยครับผม โอ้แปลงยังไงนะครับ เยอะนะครับแม่แม่ครับผมนู้นฝั่งนู้นเราจอดรถไว้อยู่ตรงนู้นนะครับแม่แม่ ป่าใหญ่นะครับผมกิน ได้หลายวันหลายเป็นเดือนนะครับแม่แม่ครับผม เพราะว่าเราไม่ได้ตัดไปเยอะเราตัดวันละซาเล้งนะครับแม่แม่ เห็นบ่ภาพมุมสูง เห็นบ่เอ้า ครับสวัสดีแม่แม่ทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณแม่เวฟนะครับผมที่แม่ตาน้องโพได้ป้าป่าหญ้าบอกย่างไงเลยครับผมก็ขอให้แม่เวฟสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับผมคิดดังหวังสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนานะครับผมให้มีคะแนนเหลือกินเหลือใช้ตลอดปีและตลอดไปครับ ดูครับ เฮ้ยขอซิมแน่ขอซิมแน่มึงครับกำลังท่วมหัวกำลังเอ้ยป่าเขียวกระจีเลยฝั่งนี้จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับแม่แม่เราจะจัดตัดฝั่งงามก่อนนะครับแม่แม่ฝั่ง ที่ ท่วมหลังน้องโพก่อนนะครับแม่แม่ ฝั่งทางนี้ก็ทยอยตัดทีหลังเนาะรอให้ เจริญเติบโตไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมเพราะว่า แปลงหญ้าแปลงนี้ใหญ่ด้วยนะครับแม่แม่ ต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับผมขอบพระคุณจากใจเลยนะครับผม ขอซิมซิมตลอดทางเลยครับผมน้องผู้เมืองซิม นักซิมหญ้า หวานบ่ล่ะ ฝั่งนี้ก็จะ ไม่สูงนะครับแม่แม่ อยู่ติดถนนดำใหญ่ด้วยนะครับผม วันนี้ก็พาน้องโพมาเดินชม แปลงหญ้าตัวเองนะครับผม น่าจะซื้อขาดกันไว้เลยนะครับแม่แม่ตลอดปีและตลอดไปนะครับคุณตาท่านบอกว่าหญ้าแปลงนี้ก็จะเอาไว้ขายให้น้องโพนะครับตลอดไปด้วยนะครับตัดเสร็จแล้วก็จ่ายคะแนนต่อเลยนะครับแม่แม่ เพราะว่าสองครั้งแล้วครั้งแรกเป็นของแม่พัชรีที่ซื้อให้นะครับผมครั้งนี้ก็ของแม่เวฟนะครับผม แต่ครั้งนี้งาม ไม่มีคนลักตัดด้วยนะครับผม ไป ไปฟังทีละเกิน <coughs> หนึ่งครับ เออฝั่งนี้เขียวแห้งครับ ท่วมน้องโพเลยฝั่งนี้นะครับผม ท้ายคลิปนี้ ก็ฝากให้แม่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้น้องโพด้วยนะครับผม ไว้เจอกันในไลน์หน้านะครับ ไลน์นี้คนนี้กับน้องโพเงินก็จะ ลาแม่ไปก่อนนะครับสวัสดีครับก่อนเร็วขอบคุณแม่เวฟก่อนเร็ว ครับ ครับ นี่ขอบคุณครับ